สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ งานพัฒนาชุมชนอบต.หนองไฮนะคะ เราจะพาทุกท่านมาดู การผลิตถ่านนะคะ การเผาถ่านนะคะว่าเผาอย่างไรให้มีรายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม วิธีกรรมวิธีการเผาถ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาทางนี้เลยนะคะ อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะคะ มาเลยค่ะ นี่นะคะอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่ในชุมชนของเรามีนะคะ ก็คือการเผาถ่านขายนอกฤดูนะคะ หรือว่าหลังเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ เราจะมาดูว่าโอ้ มี เผายังไงบ้างโดย มีคุณพ่อนะคะ ผู้ ผลิตถ่านให้เรา
สวัสดีคร
คุณพ่อัเจ้าทางนี้เลยค่ะ
บ
ขออนุญาตสอบถามคุณพ่อหน่อยนะคะ
ครับผม
โอ้อันนี้ เผาตลอดหรือมาเผาหลังฤดูเก็บเกี่ยวคะนี่
ผมเผาไปเรื่อยๆครับ
อ๋อเผาไปเรื่อยเผาได้ตลอดเนาะ
ครับผม
โอ้เราไม่อันนั้นพ่อเอามาแต่ใส่คะไม่เผา
ผมไปลือหน้าครับ
อ๋อจากที่นาตัวเองเนาะ
หน้าผมอยู่ ครับผม
มันหกแม่นบ่
บอครับผมเฮ็ดปรับหน้าใหม่ครับ
อ๋อปรับที่นาใหม่เนาะ
ผมจกโพ่นจกหยังออกจาก
ค่ะ
ไม้ผมก็ไปเฮ็ดคอกงัวป้ายเศษเหลือมันผมก็มาเฮ็ดพานครับ
อ๋ออันนี้ อ๋อ ต้นไม้เนาะค่ะที่ได้จาก
ครับผม
เฮาไป เฮ็ด คอกงัว
ครับผม
แม่นบ่คะ
ครับ
ไม้ที่เฮาเลื่อยเนาะเศษมันแม่นบ่คะงาน้อยมันเฮาก็บ่ได้ทิ้งเนาะ
ครับผม ครับผม
เฮาก็เอามาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม
ครับครับครับผม
นะคะให้ได้ เนี่ยคือผลผลิตนะคะ คือเต้า อันนี้เป็นเตานี่
เตาอบบ้านเฮาครับ
เตานี่เฮาเอิ้นเตาอบแม่นบ่คะพ่ออ๋อ
ครับผม
เตาอบนี่เตานี่ได้ประมาณเผาแล้วได้ประมาณจักกระสอบคะ
มันผมเฮ็ดเตาน้อยๆมันได้ประมาณ10สอบครับ
โอ้อันนี้ประมาณ10 สอบเนาะ
ครับผม มันเตาบ่ใหญ่
แล้วตัวนี้นะคะพ่อมันคือลึกๆลงไป
ตัวนี้ก็เตาอบแบบนอนครับ
โอ้ พี่น้องมาดูเตาอบแบบนอนเด้อค่ะเดิน เห็นไหมคะ
เตาอบแบบนอนตัวนี้มัน
เตาอบแบบนอนโอ้เตานี่
เลี้ยงใหม่แบบนอนมันเก็บง่ายครับ
อ๋อมันเก็บง่ายเผากะไหม้ดีบ่คะ
ไม่เกือบเบิดครับ
ไหม้เกือบเบิดเลยนะคะ
บางเทื่อบ่ยั่งครับ
ก้อนถ่านก็สวยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ระหว่างเตาแบบนี้กับเตานั่นเตาตัวใดเผาได้ดีกว่ากัน
มันก็ซ้ำกันครับ
อ๋อซ้ำกันเนาะ
ครับผม
ผลผลิตที่ได้ คือได้อิหยังคะหนูเห็นอยู่ตัวนั้นน่ะ
ผมก็ เป็นน้ำส้มควันไม้แหละครับ
โอ้ น้ำส้มควันไม้ขออนุญาตเบิ่งได้เด้อพ่อ
ครับผม ครับผม
โอ้ ดำดำที่ไหนล่ะเนาะ โอ้นี่บอกคะ
ครับ
ผลผลิตจากที่เราเผาถ่านนะคะ เราได้ถ่านเพื่อขาย เสร็จแล้วเรายังได้น้ำส้มควันไม้นะคะ
ครับไปไว้หดผักหดหญ้าหดเขาหดน้ำได้ครับ
อ๋อสรรพคุณหลายอย่างเนาะ
ครับผมขวดใหญ่ขวดน้อย
กันปัวก็ได้ กันปัวก็ได้ได้นี่
ผมใส่หมด ครับผมไปท่าไม้ ท่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านกับท่าไม้ได้ครับ
โอ้ตัวนี้แม่นบ่คะ
ครับผม
น้ำส้มควันไม้นะคะ
ครับ
เนี่ยน้ำส้มควันไม้เด้อผู้ใดสนใจนะคะ อยากได้น้ำส้มควันไม้ไปไว้ใส่นะคะ ติดต่อคุณพ่อได้บ่คะ
นี่ ได้อยู่ครับ
บอกเบอร์โทรพนนะจ้า
เบอร์โทรผมก็อยู่ในเมียผมแล้ว ผมบ่ได้ใส่โทรศัพท์ครับ
บอกเบอร์โทรมาเลยจ้าเบอร์หยังคะ
094
094
284
284
0329 ค่ะ
0329นะคะ ผู้ใดอยากได้น้ำส้มควันใหม่นะคะ ไปไว้ใส่นะคะ สามารถโทรสอบถามคุณพ่อได้เลยนะคะ
ขายถูกๆครับ
ขายถูกๆคุณพ่อว่าเนาะ ส่งค่าหลีบ่คะ
<laughs> บ่ครับ
เอาแถวบ้านเฮาก่อน
ผู้ใดอยากได้ทานนะคะ อยากได้ทานนะคะ ทานไปไว้ใส่หรือไปไว้หยัง
ขายถูกๆคือกันครับ
ขายถูกๆคือกันแล้วมาเนาะ
130
กระสอบละ130นะคะ
สอบใหญ่จัมโบ้ด้วยนะคะ ไม่ใช่สอบเล็ก
ครับสอบหนึ่งตั้นครับ
สอบใหญ่จัมโบ้เลยแล้ววะเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็อีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่ในชุมชนของเรานะคะ สร้างรายได้นะคะ ก็คือการเผาถ่านนะคะ เศษไม้นะคะจากเศษไม้
ไม่ล่มไม่หยังอยู่ในไร่ในนาเขาก็ตัดมา
ในไฮในหน้ามันหกขึ้นมา
ครับผม
นะคะ คุณพ่อตัดแล้วเฮาได้ปลูกไม้ทดแทนบ่คะ
ปลูกครับผมปลูกเบิด ในป่าในดงผมปลูก
อ๋อ
ไม่ยุ่งไม่หยังกับปลูกหลายอยู่ค่ะ
ผมเอาไม้ยูงมาลงโอ้หลายร้อยหลายร้อยหลายพันต้นครับ
โอ้ เพราะว่าเขาตัดแล้วเขาก็ปลูกไม้เป็นไม้ทดแทนเนาะค่ะเนาะเป็นป่าเนาะ
ครับผมไม้ยูค่าผมเอามาเห็นบ่นั่นไม้ยูค่าผมก็ปลูกไม้ยูงผมก็ปลูกหลายเป็นพันกว่า
โอ
ครับผม
้ โอเคนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะคะ ศูนย์อะไรนะคะพ่อบอกอีกทีได้มั้ง
094
094
284
284
0329 ค่ะ
0329 โทรมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งเลยนะคะ น้ำส้มควันไม้สำหรับวันนี้ งานพัฒนาชุมชนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ